ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ 28 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 นะคะซึ่งวันนี้ก็จะมาตามความฝันโค้งสุดท้ายของปู่ขอนแก่นนะคะ ซึ่งคลิปก่อนก็นำเสนอไปแล้วเลขสูตรกับเลขฝันนะคะแต่ว่าวันนี้ฝันใหม่ล่าสุดนะคะพร้อมที่จะมาเล่าสู่กันฟังให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะตามแอดมาเลยค่ะ ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เจริญพรเจริญพร
ค่ะเจ้าค่ะ
วันนี้ก็โอ้ยวันไหน แกว่าโค้งสุดท้ายก็ได้เนาะ
ค่ะค่ะปู่
ถ้าญาติโยมอันนี้เป็นหวยความฝันหลวงปู่เด้อนี่ไม่ใช่หวยสูตรหวยเสืออะไรหรอกหวยความฝัน
ค่ะ
หวยสูตร ที่แล้วก็บอกหวยสูตรไปเฉยๆ
หวยสูตรลงไปแล้วเนาะปู่
คลิปนี้ก็เป็นหวยความฝัน เป็นหวยความฝันเหมือนนิมิตอะไรไปอย่างนี้แหละ
ค่ะ
วันพระ ว่าจะให้โยมระวังลง มันใกล้กันเกินโยมระวังก็เลยเว้นไว้สักวันก็ เผื่อมัน วันพระนั่นแหละผ่านมา8 ค่ำนั่นแหละ
ค่ะปู่
นิมิตไปฝันไป ว่า ก็ทำวัดเสร็จก็ คิดในใจนะอธิษฐานว่าถ้าเด็ก5
อ๋อ
คนมันมีจริงๆเนี่ย มันบอกหวยบอกเลขหลวงปู่เด้อตรงนี้ก็เข้าพรรษาให้ญาติโยมมีโชคมีลาภอะไรหลวงปู่ก็คิดไปพูดไปค่อยๆหรอก ทำวัดเสร็จแล้วก็
ค่ะ
ก็มานอนนะนอนธรรมดาเนี่ยแหละ
อื
3 ทุ่ม 4 ทุ่มก็
ม
ฝันไปประมาณสักเวลาเนี่ยถ้าคิดเป็นเวลาเนี่ยก็ประมาณสักตี 3 ตี 4อะไรประมาณแถวนี้นะ ฝันไปเห็น หลวงปู่เดินไปทุ่งนาน่ะไปเห็นเด็ก5 คนน่ะพากัน หยอกกันอยู่บนไอ้โพนนะบ้านคนอีสานบ้านหลวงปู่เรียกโพนน่ะเป็น อันอยู่กลางทุ่งนามีต้นไม้ขึ้นน่ะยกโพน มันอยู่สูงแล้วโพนมันเป็นโพนขึ้นไป ไอ้คนบ้านหลวงปู่เรียกโพนตามทุ่งนาน่ะโพนก็คือ
อ๋อ
ที่ดินสูงน่ะตามทุ่งนานั่นแหละมัน
ค่ะปู่
หยอกกันมันเล่นกันอยู่เอ๊ะมันทำอะไรเด็กพวกนี้ <coughs> หลวงปู่ก็เลย ไอ้คนตัวใหญ่ๆกว่าเพื่อนน่ะ มันก็เลยบอกหลวงปู่ว่าหลวงปู่มาหาเงินช่วยหน่อยว่ะอ้าวมันเงินอะไรมันจะไปทำเงินเสียอะไรอีก
ค่ะ
เอ้า หาแล้วไม่เห็นมันว่าเป็นกับคนนี้แหละทำสายว่าโทษกันนะมันโทษกันเด็กเนาะก็
อืม
หลวงปู่ว่าหายกี่บาทก็ไม่ได้ถามมันหรอก มันว่าจะไปซื้อขนมเงินมันหาย เอาต้องหาดูหาช่วยมัน พวกนั้นก็เล่นอยู่ข้างบนนั่นแหละ ไม่รู้เรื่องหรอกอนุบาล 1ประมาณอนุบาล 1อนุบาล 2นี่แหละเด็กพวกนั้นน่ะ ไอ้คนโตๆประมาณสักป.1เนี่ยไอ้คิดว่านะคิดว่า
ค่ะปู่
ก็เลย หาไปมาหลวงปู่ก็เลยเห็น มันเป็นก็ไม่มีรูปในหลวงรูปอะไรหรอกเงินอะไรมาทำเป็นเหรียญเฉยๆดำๆแต่มันวางใกล้ๆกันนั่นแหละโยมว่ามันวางใกล้ๆกันนะจะมีสองเหรียญนะมันวางใกล้ๆกัน
อ๋อ ค่ะปู่
นี่มึงทำไมเซ่อจังหลวงปู่ว่าอยู่ ทำไมไม่เห็นหลวงปู่ ผมหาหลายครั้งแล้วไม่เห็นหลวงปู่อ่ะ อ้าวหลวงปู่ทำไมเห็นเอ้า
ค่ะ
ขนาดเป็นเด็กเป็นเล็กเกียงสายตาก็ไม่ดีเท่าหลวงปู่เนาะหลวงปู่ว่ามันอยู่ก็เอาแต่เหรียญเนี่ย เหรียญเงินน่ะมันเขียน15ไว้ทั้งสองเหรียญนั่นแหละ
อ๋อ ในเหรียญเขียน 15เนาะปู่เนาะ
แต่ไม่ได้เขียนตัวใหญ่นะแต่ไม่ได้เขียนตัวใหญ่ค่านั้นที่หลวงปู่ฝันนิมิตไปมันเขียน25ใช่ไหมมันหลอกไว้หลวงปู่ว่าระวัง05เด้อหลวงบอกมันก็กลม
ค่ะค่ะใช่ค่ะปู่
มันก็ไม่แน่ละมันเป็น05มันก็ออก605นั้น อันนี้มันเป็นเหรียญ แต่มันเขียน15ไว้หลอกเฉยๆหรือยังไงก็ไม่รู้ละมันเป็น15แต่ไม่เขียนบาทไม่เขียนอะไรนะ15เฉยๆเนี่ยเงินอะไรเป็นแบบนี้
อื ม ค่ะ
หลวงปู่ก็ นี่เอาหลวงปู่บอกมันให้ตัวโตๆนั่นแหละมันเลยกำไว้แต่มันไม่ได้คืนให้หลวงปู่นะ
อ๋อ
มันกำเอา
ค่ะ
ก็ไม่ ยกมือไหว้หลวงปู่กำเอาก็ลงไปเล่นกับเล่นอยู่บนนั้นใกล้ๆหลวงปู่ยืนนั่นแหละมันสูงนั่นแหละหยอกกันอยู่นั่นแหละเอ้า หลวงปู่กลับกุฏิก่อน มาไม่ใช่หลวงปู่ไม่เห็นเนี่ยไม่เห็นเลยเห็นว่า หลวงปู่สายตาดีผมหานานแล้วไม่เห็นว่าเอ้า แล้วมึงเป็นเด็กเป็นเล็กแล้วมึงจะ ทำไมสายตาไม่เห็นเนี่ยที่ก็ที่โล่งๆมันไม่มี อะไรไม่ มีขยะไม่มีอะไร ก็เลยจับเอา เราให้มันนั่นแหละแต่หลวงปู่ไม่ได้กำมาหรอกกำเงินเหรียญสองเหรียญน่ะเรียงกันอยู่
ค่ะ อ๋อ
<coughs> มันวางบนพื้นน่ะยมลอง
ค่ะ
ใกล้ๆกัน เหรียญก็ จะว่าเงินก็ไม่ใช่จะว่าไม่ใช่เงินก็ไม่ใช่มันไม่มีรูปในหลวง แต่ตัวมันว่าเป็นเงิน
อ๋อ ค่ะ
หลวงปู่ก็สงสัยเรื่องเงินอะไรทำไมไม่มี เงินสมัยไหน
เหรียญสมัยโบราณเนาะปู่
หรือเงินสมัยเก่ารุ่น หรือจะเป็น นั่นแหละหลวงปู่เลยเอาให้คืนให้มันแต่หลวงปู่ไม่ได้เอามานะ
อืม ค่ะ
หลวงปู่ไม่ได้ถือมาเอาคืนไปมันก็กำมอเราหยอกกันเล่นงั้นแหละ
อืม
หลวงปู่ก็เลย หลวงปู่กลับกุฏิก่อนเด้อพวกมึงยายแล้วเห็นแล้วว่า ดีนะหลวงปู่มาหาเห็นมันว่าไอ้คนตัวโตน่ะมันว่า
อื ม ค่ะ
อ้าว สายตาดีมันก็เห็นนะพวกมึงพากันอยู่ เด็กก็อนุบาล1อนุบาล2อะไรจนร้องแค่นั้นแต่เด็กกันนะ
อืม
ไม่รู้เรื่องอะไรหรอกเด็กพวกนี้แค่นั้นอายุแค่นั้น
ค่ะ
นั่นนะหลวงปู่ก็เลยเดินกลับมาจาก มันก็ห่างกุฏิหลวงปู่ไม่ไกลนะ
อืม
พอดีหลวงปู่มามันก็เลย อ้าวรู้สึกตัวอ้าวดูนาฬิกา อ้าวตี 4กว่า ตี 4 10 นาที 20 นาทีนี่แหละ
อื ค่ะปู่
เนี่ย รู้สึกตัวนั่นเป็นฝันแบบนั้นโยมว่ามัน เป็น อากาศยาเป็นหวยเนาะ
สงสัยเด็กเอาโชคมาให้นั่นแหละปู่
แต่ว่า เอามามันแต่มันไม่ได้ให้หลวงปู่หรอกหลวงปู่ได้มันว่าตังมันหายหลวงปู่ได้หลวงปู่เลยคืนให้มันไป
อ๋อเก็บได้เนาะ
เอาคืนไปมันก็ดีใจว่าหลวงปู่หาเห็นว่า
ค่ะ
หลวงปู่ก็เลยเป็นหวยว่าเลยจะเป็น025ไหม
อ๋อถ้าสามตัวก็025เนาะปู่เนาะ
เพราะว่าพระเนี่ย ที่จริงเด็กก็5 คนนะ
ค่ะเด็ก
ไอเหรียญเนี่ยมันก็เอาเราก็แปลควบไปเลยก็เปลี่ยน2 เหรียญแล้วเหรียญก็2มันก็2
ค่ะ
ศูนย์มันก็ กลมๆมาแหละ
ค่ะปู่
อาจจะเป็น20 25แบบนี้ก็ได้หรือ 50แบบนี้ก็ได้มันก็
20 แล้ว ค่ะ
แปลไปแบบเนี้ยแต่ว่า15เนี่ย ที่มันอยู่กลางเหรียญมันเขียนไว้น่ะ แต่มันไม่ได้เขียนตัวหนังสือแดงๆดำๆไปเขียนธรรมดาเนี่ยแหละตัวหนังสือมันก็ดำๆหน่อยมันตัวเล็กหน่อย15ไม่ตัวใหญ่ชัดเจนมากเท่าไหร่หรอกแต่รู้ว่าเป็นเขียนว่า15
อืม ค่ะปู่
หลวงปู่ก็เลย มันเป็นหวยเป็นอะไรเนาะคิดอยู่สึกตัว ถึงเลยจดไว้ได้จดไว้
ค่ะค่ะ
หลวงปู่กำขึ้นมามี2 เหรียญ
ค่ะ
เด็กก็มี5 คน
อืม
คิดเอาแค่นั้นแหละเด็ก5 คนเหรียญ2 เหรียญ
ค่ะ
แล้วก็เหรียญแต่ละเหรียญในเขียน15ไว้ใน
อืม
อยู่ตัวเล็กอยู่ ไม่อยู่กลางเหรียญเท่าไหร่หรอกแต่ไม่เขียน15 บาทไม่เขียนอะไรนะเอา15ไอ้เขียนไว้ อ้าว แล้วมันจะหลอก
ค่ะ
มันคราวที่แล้วมันเขียน25มันออก05 605หลวงปู่ว่าตัว05เด้อมันก็ออก05จริงเนี่ยหลวงปู่คิดว่ามัน
อืม อันนี้ก็ไม่แน่นะปู่20น่ะถ้าเอสตีเอสก็ตีเป็น 20นั่นแหละปู่
แต่เด็กพวกนี้จริงๆ สอง เหรียญมันมี2 เหรียญมันหลวงปู่ว่า
ค่ะ
เหรียญก็มี2 เหรียญก็เป็น25
สองเหรียญแล้ว
20ตัวหนึ่งอ่ะก็ได้เป็นแบบนั้นแล้วแต่โยมจะแปลนะมันก็มีแค่นั้นนะความฝันนะหลวงปู่ก็ไม่
ค่ะค่ะ
มันก็ไม่แปลยากก็มันจะเป็นหวยว่าบุญวาสนาเรามีอ่ะนะ
อืม ค่ะปู่
มันจะแปลเป็นอะไรกับเหรียญก็2 เหรียญ แล้วก็ <coughs> เด็กก็5 คน
ค่ะ
แล้วก็เหรียญก็กลมๆมันก็กลมๆนะเขาโยมมาคนนะ กลมไหมหลวงปู่เหรียญนะโยมว่าหลวงปู่นะเอาเหรียญก็กลมมาแหละเหรียญอะไรมันจะยาวๆ
อืม เหรียญมัน
เหรียญด้วยคำว่าเหรียญก็กลมมาแหละ
ค่ะกลมๆก็เป็นศูนย์นั่นแหละ
แต่มันก็มัน กลมก็กลมมันก็อาจจะเป็น20แบบนี้ก็ได้โยมลองเพราะว่า
ค่ะ
25แบบนี้ก็ได้
ค่ะปู่
ก็แปลตามแต่หลวงปู่ก็แปลถูกมันก็ไม่รู้นะ ก็15ก็อย่าลืมเอาไป เพราะว่ามันอยู่ในเหรียญเผื่อมันไป <laughs> ออก15อยู่
ค่ะก็จะมี15
มันเป็น
20แล้วก็25แล้วก็ 50ด้วยเนาะปู่เนาะ
25 ถ้า50มันก็ บางคนเขาว่าออกบ่อยออกบ่อยมันก็ออกได้เหมือนเดิมนั่นแหละหวยเห็นไหมทุกวันนี้มันออกบ่อยๆตัวเก่าๆวนไปวนมาอยู่ผมว่าไปเนี่ย
ค่ะ สะ ใช่ออก ค่ะออกแต่ตัวเก่าตัวเดิมนั่นแหละปู่
มันไม่เกี่ยว ออกแต่ตัวเก่าๆอยู่นี่2 งวด 3 งวดบางทีก็99ก็ออก2 ครั้ง 3 ครั้งไอ้มันก็ แล้วแต่บุญวาสนาหรอกผมว่าอย่างเงี้ย
ค่ะ
เพราะว่าหลวงปู่คิดว่ามันจะเป็นข้างบนหรอก
อ๋อ
เพราะ มันหยอกกันอยู่บนสูงๆ
อ๋อค่ะ
อยู่บนโพนนั่นน่ะอยู่บนโพนเขาเรียกโพนนะว่าหลวงปู่น่ะมันสูงๆอยู่สูงๆน่ะ หรือมันจะยังไงก็ไม่รู้นะหลวงปู่ คิดเอาว่ามันจะเป็นบน
ค่ะ
025อะไรได้แบบนี้ลักษณะ025 015อะไรแบบนี้ลักษณะนี้เพราะว่า
อืม
มันอยู่สูง มันหยอกกันอยู่สูง
ค่ะ อ๋อค่ะปู่
แล้วแต่ญาติโยมนะหลวงปู่ก็ คาดคะเนเราเดาไปเหมือนกันว่ามันจะเป็นข้างบนหรือข้างล่าง
ก็ไม่แน่ค่ะปู่งวดนี้อาจจะเข้าอีกค่ะปู่เนาะเพราะว่า
ก็ไม่รู้เลยแต่ว่าเรา
ฝันไอ้ใกล้เคียงเหมือนงวดก่อนก่อนนู้นเนาะปู่เนาะ
มันก็ยัง
ใช่ค่ะปู่
หลวงปู่ก็ ยัง เช้ากำนันก็ถามอยู่แกมา
อ๋อ
เรียกไป อะไรแหละที่เขาเทศบาลเขาทำกำนันก็จอดรถถามหลวงปู่กำนัน
ค่ะ
เขาบอกแต่กำนัน57อะไร
อ๋อ
37ข้างล่าง
ค่ะ
ผมว่าแบบนี้แหละ ลองซื้อ10 บาท 20 บาท กำนันแกก็ไม่ซื้อเยอะหรอกร้อยแน่มากก็แล้วแต่เนาะ
ค่ะ อืมค่ะ
ผมก็ พิจารณาเอามันจะเป็นหวยไหมหรือมันจะเป็นอะไร
ค่ะปู่
แล้ว ความฝันมันจะแม่นไหมมันก็หลายคนหลายอาจารย์หลาย หลวงปู่หลวงพ่อนะ
ค่ะใช่ค่ะปู่ <laughs> ก็แล้วแต่บุญแล้วแต่ดวงเลยปู่
มันก็ออกได้ทั้งหมดนั่นแหละ บางทีมันก็ถูกบางทีมันก็ไม่ถูก
ค่ะ
แต่บุญวาสนาหวยนะ ญาติโยมพิจารณาเอาแต่ชอบก็เอา
ค่ะเจ้าค่ะ
ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไร พิจารณาว่ามันจะ ชอบไหมหลวงปู่ก็ฝันนิมิตไปแบบนั้นฝันแบบนั้นก็เลยพูดให้ฟัง
ค่ะปู่
จะเป็นหวยไม่เป็นหวยหลวงปู่ก็ไม่รู้หรอกเพราะว่า มันไม่มีใครรู้จักหรอกหวยจะออกตัวไหน
อืมค่ะ
เราก็ พูดให้ฟังก็เป็นเกิดบุญเป็นบุญกุศลจริงๆก่อนเข้าพรรษาอาจจะให้ญาติโยม แต่ซื้อเยอะถ้าชอบก็เอาลองดูตัวละ20 บาท 30 บาทจะไปซื้อตัวละเยอะเพราะว่ามันไม่แน่นอนหวยนั่นน่ะ หลวงปู่ก็จะลองซื้อดูอยู่หรอก025
ค่ะ
15
อืมค่ะปู่
20ซื้อไปแบบนี้แหละ
ค่ะ งวดนี้ก็ขอให้เข้าปังๆนะคะปู่
ขอให้ญาติโยม
<laughs>
ถูกมากบางคนก็
ค่ะ
มัน เว้นงวดหนึ่งงวดที่แล้วมันก็หวยสูตรมันถูก นะ
อืมค่ะ
เป็นหวยสูตรไม่ถูกก็เลย ให้หวยสูตรไป สี่ตัวนั่นแหละที่คลิปที่แล้วน่ะโยมไปจับย้อนไปดูก็ได้ คลิปที่2-3 วันที่ผ่านมาน่ะ
ค่ะ
อันนั้นมันเป็นหวยสูตรดอก ไม่ใช่ความฝันนะนี่หลวงปู่ฝันนิมิตไป
ค่ะค่ะปู่
ทำไมล่ะก็ให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านนั่นแหละมีความสุขความเจริญเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
ค่ะสาธุ
อายุมั่นขวัญยืน
เจ้าค่ะปู่
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ค่ะ
ก้าวหน้าในหน้าที่การงานทุกท่านทุกคนนั่นแหละเด้อ
ค่ะ สาธุเจ้าค่ะปู่
เจริญพรเจริญพ
ค่ะขอบคุณปู่มากเจ้าค่ะ
ร
นมัสการเจ้าค่ะ